สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะสอนวิธีการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ วิธีการนะฮะเราก็เปิด Facebook ขึ้นมานะครับ แล้วก็หาวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ผมจะดาวน์โหลดวิดีโอนี้ วิธีการก็คือนะ ให้เรามาที่คำว่าแชร์ กดคำว่าแชร์นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะมีลิงก์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลิงก์นะ ให้เรา ทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ เมื่อคัดลอกเสร็จนะครับ ให้เรามาที่ ตัว Google ก็ได้ครับ ตัวเว็บไซต์ Search Engine อะไรก็ได้นะฮะ เราก็พิมพ์คำว่านะครับ โหลดวิดีโอจาก Facebook นะฮะ โหลดวิดีโอจาก Facebook ครับ เราก็เลื่อนมาฮะ เราก็จะเห็นนะครับโหลดวิดีโอ จริงๆแล้วมันมีหลายอย่างนะ ใช้ได้หมดเลยนะ อยู่ที่ว่า เราจะถนัดตรงไหนนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ แตะปุ๊บ ก็รอให้เว็บไซต์เขาเปิดขึ้นมาฮะ แล้วก็วางลิงก์ครับ ลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ สักครู่นี้นะฮะ แล้วก็วางครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด รอระบบเขานะครับทำการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีโฆษณาแฝงมาด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับของฟรีนะครับ ก็รอสักครู่ครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าเขามีขนาดให้เราดาวน์โหลดนะฮะ ก็ตั้งแต่ HD นะครับ คือความละเอียดสูงสุด คือต้นฉบับนะฮะ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ ถ้าต้นฉบับเป็น 4K นะครับ ก็แล้วแต่เว็บนะครับ บางเว็บก็จะให้เราได้แค่ตรงนี้นะครับ ให้แค่ 7200p นะครับ ก็เอาตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเหลือเฟือนะครับ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บจะมีโฆษณานะครับ แล้วก็ปิดโฆษณาก็ได้ฮะ จากนั้นก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าเนี่ยกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ เราก็กดเข้าไปดูครับว่า สถานะการดาวน์โหลดครับ รอให้ตรงนี้หมุนนะฮะ รอให้ตรงนี้หมุนจนครบนะครับนะ โอเคครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะได้วิดีโอจาก Facebook มาแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ต้องการดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ สวัสดีครับ